เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่อยากจะมาเตือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะเป็นวันที่พลังงานไม่ปกติเอาซะเลย มีปรากฏการณ์สำคัญเกิดขึ้นพร้อมกันถึง สอง อย่าง ที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของคุณ ใครที่กำลังมีแพลนจะทำอะไรสำคัญสำคัญในวันนี้ ต้องฟังให้ดี ๆ เลยครับ วันนี้ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ปีมะเส็ง หรือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้คือ วันนี้มีจันทร์ดับอมาวสี และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ สุริยุปราคาบางส่วนในราศีกันย์ ที่จะเกิดขึ้นในเวลา ศูนย์สองจุดสี่สอง น ซึ่งในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคราสเพียรครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่ามันไม่เป็นมงคล หลายสิ่งหลายอย่างจะติดขัด อึดอัด ไม่ราบรื่น วันนี้เราต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ มาดูกันครับว่าพลังงานวันนี้จะกระทบคุณยังไงบ้าง เรื่องการเงินระวังให้ดีเลยครับ วันนี้การเงินจะเสียหายจากความไม่รอบคอบ ใครที่กำลังคิดจะลงทุนอะไร ผมขอแนะนำว่าชะลอไว้ก่อนดีที่สุดครับ เรื่องความรัก คนโสดครับ ระวังการเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในชีวิต ส่วนคนมีคู่ครับ ช่วงนี้ต้องประคองความสัมพันธ์ให้ดี อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผล เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดไม่ง่ายมากครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ ผมมีวิธีแก้เคล็ดและทิศทางดีๆสำหรับวันนี้มาฝาก สีนำโชควันนี้คือสีขาว สีส้ม สีแดง และสีชมพูครับ ลองเลือกใส่เสื้อผ้าสีเหล่านี้ หรือมีของใช้สีเหล่านี้ติดตัวไว้ จะช่วยเสริมพลังบวกให้กับคุณได้ครับ สีอับโชคคือ สีฟ้าและสีน้ำเงินครับ วันนี้ขอให้งดไปก่อนนะครับ ทิศโชคลาภวันนี้คือ ทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ลองหันหน้าไปทิศนี้เวลาทำอะไรสำคัญสำคัญหรือเดินทางดูนะครับสำหรับคนเกิดปีมะเส็งธาตุน้ำกุ๋ยจี กุ๋ยสี วันนี้คุณจะถูกโฉลกกับปีวอก ปีฉลู และปีระกาครับ การงานการเจรจาต่างๆ จะออกมาดี มีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาครับ คนปีกุนครับ ระวังเรื่องการเสียเปรียบในผลประโยชน์ อาจถูกหลอกลวง หรือถูกเบียดบังความดีความชอบได้ครับ ต้องระวังให้มากๆ คนปีขาลครับ อย่าใจร้อนเป็นอันขาด การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น จะนำไปสู่ความผิดพลาดที่ย้อนกลับมาเป็นภาระให้คุณได้ครับ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีน้องหรือเด็กๆที่เกิดตรงกับวันนี้ ถ้าเกิดช่วงเช้า ศู ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดห้าเก้า น น้องจะเป็นคนกล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจ เหมาะกับงานนักกฎหมาย นักบริหาร หรือเจ้าของกิจการครับ ถ้าเกิดช่วงกลางวัน สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดห้าเก้า น น้องจะมีมนุษยสัมพันธ์ดี เหมาะกับงานด้านการตลาด ประชาสัมพันธ์ หรือนักการทูตครับ ถ้าเกิดช่วงเย็นถึงดึก สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า น น้องจะมีความคิดอิสระ เหมาะกับงานนักออกแบบ ศิลปิน หรือนักวิจัย ครูอาจารย์ครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่า depiction is not endorsement นะครับ เราแค่นำเสนอข้อมูลเพื่อเป็นแนวทาง และให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้ชีวิตครับ และเนื่องจากวันนี้เป็นวันประมงแห่งชาติ และวันสันติภาพโลก เราก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ และส่งเสริมสันติภาพนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ระมัดระวัง และใช้ชีวิตในวันนี้ได้อย่างปลอดภัยที่สุดครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง